นี่คือนายคิงโทนี่ วันนี้ลงทุ่งอเมซอนเพื่อตามล่าหาปลาหมอยักษ์
มันคือปลาหมออเมซอน
เขากำลังหาเป้าหมาย เขาเล็งไปที่เป้าตรงนั้น จากนี้เขาก็เหวี่ยงแหลงไป เขาใช้เวลาไม่นานราว 20 ชั่วโมง ในการตะล่อมแห หวังว่าวันนี้เขาจะได้กินแลง เมนูวันนี้เมียบอกว่าจะเอาไปป่นแล้วก็ปิ้งให้ลูกกิน ความหวังนี้ขึ้นอยู่กับแห ถ้าไม่ได้ที่แห ก็คงจะมุดไปเอา ดูซิว่าคิงโทนี่จะได้หรือไม่ รออีกไม่นาน ราว 15 ชั่วโมงเขาก็จะเอาขึ้นมา โทนี่เริ่มเห็นตัวปลาอยู่ในแหของเขาแล้ว เขากำลังตะล่อมตะล่อมอย่างช้าๆ ด้วยความรวดเร็ว จากที่สายตาเขาประเมินดูแล้วน่าจะได้ไม่ต่ำกว่า 20 ขีด คิงโทนี่มีความหวังแล้ว และนี่ก็คือปลาหมอที่เขาได้ นั่นก็คือปลาหมอเทศ
ตัวเบ้อเอฟเลย
ตัวบักใหญ่ ประมาณตัวละขีด คิงโทนี่บอกว่าวันนี้
ปวดไปหวาดไหววะ
เมียยิ้มเปื้อยๆ แน่นอน ตอนนี้เราต้องปลดปลาเข็งใหญ่ช่วยคิงโทนี่แล้ว จะมีทั้งไซส์ใหญ่ไซส์เล็ก เราก็จะเลือกเอา
ไข่เต็มท้องเลยเนี่ย
คิงโทนี่บอกว่าไข่เต็มท้อง ซึ่งไข่ของมันจะใช้เวลา 8 เดือนในการฟักออกมา คิงโทนี่เลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆ ส่วนตัวน้อยๆ เขาจะโยนเข้าสู่แม่น้ำอเมซอนต่อไป รอการเจริญเติบโตไม่นานราว 25 ปี เขาก็จะมาหว่านใหม่อีกครั้ง สำหรับวันนี้คิงโทนี่จะรีบปลดปลาและไปหาเมียในทันที สวัสดีครับ